อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์อ้าวครับสวัสดีครับวันนี้เรามาร้านข้าวไก่หมกนะครับ ร้านข้าวไก่หมกบางแอนะครับ นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้านอยู่นี่ครับ นี่กำลัง กำลังทำอยู่นี่สูตรนี้สูตรอร่อยมากนะครับ สูตรนี้สูตรอร่อยมากนะครับสูตร สูตรนครศรีธรรมราชนะครับ
กันนี้กันนี้
นี่เพิ่งไปทอดนะ
กันนี้กันนี้
นี่นี่เจ้าของร้านนะครับกะนีนะครับ
นี่เอาไปหรอ
นี่นี่ ร้านอยู่ที่อยู่ที่เบตงนะครับ อยู่ที่วงเวียนหอนาฬิกา เรามาจากยะลาแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวกับพ่อ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายมาตรงไปทางโรงพยาบาลอยู่อยู่ข้างทางที่วงเวียนหอนาฬิกานี่แหละอยู่อยู่ที่สามแยก เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหน้าร้าน
เออ
ตอนนี้คนไม่ค่อยมีนะครับช่วงโควิดนะครับ นี่นี่ นี่ปากซอยปากซอยที่จะเข้าร้านนะครับ นี่นี่ตรงนี้ก็ก็เคหมากนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วงเวียนหอนาฬิกานะครับข้างหน้านี้ ก็มาจากยะลาแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้นะครับ เลี้ยวมาก็เจอร้านจัมโบ้แล้วก็อยู่ร้านข้าวร้านข้าวหมกจะอยู่หัวมุมนะครับ ร้านข้าวหมกนะครับ นี่จะร้านอยู่ตรงนี้ฮาลาลอาหารฮาลาลด้วยนะครับ เอ่อนี่ข้าวหมกไก่นะครับนี่ ใครแวะแวะมาทางนี้ก็ก็สามารถ เข้ามาอุดหนุนได้นะครับ ฮะ นี่พอดีลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้ากับเจ้าของร้านอีกที นี่ชื่อ นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อบางแอ
บางแอร์บางแอร์อ๋อตอนนี้ขายข้าวหมกมากี่ปีแล้วนะครับ
สิบห้าปีแล้ว
อ๋อคงขายดีนะ
ขายได้ ไปเรื่อย
แต่ว่า อ๋อ อยากจะบอกอะไรคนที่เข้ามาชมนะครับ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้อยากจะบอกอะไรให้มาอุดหนุนสินค้าหรือว่า
ๆให้ให้มาอุดหนุนสินค้า ที่เบตง ข้าวหมกไก่ทอด
สูตร
นคร สูตรนคร
อร่อยอร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมากครับ
อ๋อ
ไม่ลองไม่รู้
อ๋อ ตอนนี้ช่วงโควิดนี้
ช่วงโควิดนี้
ขายดีไหมครับ
ลดไปหน่อยครับ เรื่อย
อ๋อ นี่มีลูกค้ามาซื้อนะครับ มีลูกค้าลูกค้าจากเซเว่นมาซื้อ
อยากให้มาเที่ยวเบตงอากาศมันดีเบตง
อ๋ออยากให้ไปเที่ยวเบตงเหรอ
อ่าอยากมาเที่ยว เที่ยวเบตงอากาศดีเบตง
อ๋อ
อยากมาเที่ยวกันเยอะๆ
เอ่อคนใจดีด้วยเบตง